Living in Shape
If there's no chance to reach you, no
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแสงแดดอ่อนๆยามเช้ากับลมทะเลแบบนี้นะคะรู้สึกสบายแล้วก็ลืมเรื่องยุ่งๆได้ชั่วขณะเลยล่ะค่ะยิ่งในจุดที่นกนั่งนะคะเป็นเนินเขาสูงบนแหลมวาสามารถเห็นวิวทะเลอันดามันแบบพาโนรามาไกลสุดลูกหูลูกตาค่ะแล้วก็เพราะความสวยงามอย่างนี้เองนะคะทะเลอันดามันจึงเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแล้วก็เป็นท่องเที่ยวติดอันดับโลกด้วยล่ะค่ะ เราในฐานะคนไทยจึงควรจะภูมิใจในทรัพยากรที่ยิ่งใหญ่ของประเทศเราค่ะ และมาเที่ยวสวยแบบนี้นกก็จะไม่ลืมค่ะพาคนที่สำคัญในชีวิตนกมาเที่ยวด้วยกันเธอคนนี้รักทะเลมากๆถึงแม้ว่าจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศซะนานไปเที่ยวมาแล้วก็หลายทวีป แต่เธอก็ยืนยันค่ะว่าทะเลที่ไหนสวยเหมือนที่บ้านเราอีกแล้ว เธอคนนี้คือคุณแม่นกเองค่ะ
แม่ทำอะไรหลายอย่างให้ลูกมาทั้งชีวิต ตั้งแต่เล็กจนโตแม่จะหาแต่สิ่งที่ดีที่สุดมาให้ลูกเสมอ แม้หลายครั้งจะไม่มี แม่ก็ไม่เคยละความพยายาม ที่ลูกมีชีวิต ความสำเร็จได้ในทุกวันนี้ ก็เพราะชีวิตที่แม่ให้ จันที่แม่สร้าง และความรักที่แม่มีให้อย่างไม่รู้จบ ถ้ามีโอกาสเราไม่ต้องรอเวลา ไม่ต้องรอวาระ ไม่ต้องสำคัญทำให้แม่มีความสุขเลยดีกว่าค่ะ
และนี่คือเหตุผลที่นกพาแม่มาเที่ยว แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าคุณแม่อยู่ที่ไหนต้องไปหาคุณแม่ก่อนค่ะ
No boat, no stone, and I'll swim the waters just like Brian Jones.
อุ๊ยแม่อยู่ตรงเองเดี๋ยวนกขอตัวไปเตรียมมื้อเช้าให้แม่ก่อนนะ
Someone else's day, I will be diplomatic.
แม่ตื่นแต่เช้าเลย และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมแขก VIP คนสำคัญของนกคุณแม่เพนสิริของนกเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ตื่นแต่เช้าแบบนี้แม่ได้ทานอะไรหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
ดีเลยค่ะนกเตรียมเครื่องดื่มร้อนๆให้แม่ด้วย
อ๋อขอบคุณค่ะ
เช้าๆแบบนี้นะคะนกก็อยากให้คุณแม่ได้ดื่มเครื่องดื่มนมผสมธัญพืชขัดสีน้อยที่ให้ทั้งคุณค่าใยอาหารจากผลไม้พรุนทับทิมบีทรูทเพื่อช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายที่สำคัญนะคะคุณแม่จะได้แคลเซียมสูงนมพร้อมกับวิตามินซีแล้วก็วิตามินอี แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เครื่องดื่มเนี้ยไม่มีคอเลสเตอรอลเลย ซึ่งจริงๆแล้วคนที่อยู่ในวัยเกษียณอย่างคุณแม่นะก็จะมีความต้องการในเรื่องของแคลอรี่ลดลง เพราะว่าอวัยวะต่างๆเนี่ยเริ่มมีการเผาผลาญที่น้อยลงไป ดังนั้นเนี่ยพลังงานที่ควรได้รับในแต่ละวันเนี่ยก็ควรจะมาจากพวกผักผลไม้สดต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญต้องหมั่นออกกำลังกายร่วมด้วยค่ะ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยอาหารเช้าที่ช่วยบำรุงร่างกาย และช่วยให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติ เพียงเท่านี้ก็เป็นสัญญาณของสุขภาพที่ดีแล้วล่ะค่ะ ดูแลตัวเองทุกวันด้วยเนสวิต้ามีใยอาหาร 5 แหล่ง
Living.